ช็อกในงานแต่ง เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ มีคนถูกยิงเสียชีวิตที่อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลสวี จังหวัดชุมพร ที่เกิดเหตุถูกใช้จัดงานแต่งงานให้บ่าวสาวคู่หนึ่ง ทราบจากเพื่อนสนิทของผู้ตายว่า ผู้ตายเป็นทหารยศ สอ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันไปช่วยราชการที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ตายได้ลาราชการเพื่อมาร่วมงานแต่งงานของเพื่อนร่วมรุ่นสมัยมัธยม ก่อนเกิดเหตุเพื่อนสังเกตว่า ผู้ตายก้มหน้าดูมือถือจากนั้น ผู้ตายก็บอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำ ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนดัง และผู้ตายล้มลงไปนอนที่พื้นทันที เพื่อนที่กำลังตกใจ จึงรีบเก็บปืนของผู้ตายที่ตกอยู่ขึ้นมาเช็คเคลียร์ ก่อนวางลงที่เดิมจากการสอบสวนเบื้องต้น ชี้เหตุว่าผู้ตายยิงตัวเอง ส่วนมูลเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไป